คุณผู้ชมคะช่วงนี้หลายจังหวัดอยู่ในช่วงการตรวจเลือกทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการหรือทหารเกณฑ์ค่ะหลายแห่งเนี่ยบรรยากาศก็เป็นไปอย่างคึกคักนะคะโดยเฉพาะผู้ที่เข้าไปจับสลากจับใบดำใบแดงค่ะต่างก็ลุ้นกันว่าตัวเองเนี่ยจะได้เป็นทหารหรือไม่ค่ะ บรรยากาศการตรวจเลือกทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการประจำปี 2568 ที่ห้องขอนแก่นฮอลล์ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าขอนแก่นเป็นไปอย่างคึกคักเลยล่ะค่ะคุณผู้ชมมีทั้งทหารกองเกินที่เข้ารับการตรวจเลือกพร้อมทั้งครอบครัวญาติพี่น้องที่ต่างก็ไปให้กำลังใจและร่วมลุ้นกันเป็นจำนวนมากว่าใครจะได้ใบดำหรือใบแดงค่ะ บางคนก็พกวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังติดตัวตามความเชื่อค่ะเพราะว่าไม่อยากเป็นทหารเกณฑ์อย่างเช่นชายคนนี้ค่ะถึงขั้นนำพระเครื่องที่แม่ให้ห้อยคอนำไปใส่ปากอมเอาไว้ค่ะคาดว่าน่าจะอธิษฐานสวดมนต์อยู่ในใจแล้วค่ะคุณผู้ชมเมื่อเจ้าหน้าที่เขาประกาศว่าเป็นใบดำหมายถึงไม่ต้องเป็นทหารเกณฑ์ก็ทำเอาดีใจและจะเอาพระออกจากปากทันทีเขาบอกว่าไม่ทราบว่าพระที่แม่ให้มาเนี่ยเป็นหลวงพ่ออะไรแต่เมื่อจับสลากได้ใบดำก็พร้อมที่จะกลับไปทำงานเหมือนเดิมไปดูบรรยากาศบางช่วงกันค่ะ
พระรอดคนอาจไม่รอดนะครับ ดำ
2 3 1ชินวัตรจับ 3 4กนกพล
ดีใจจนตัวลอยเลยนะคะทางด้านพลตรีกิติพงษ์เนื่องชมพูค่ะผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 23 ได้พบปะให้กำลังใจทหารกองเกินที่ไปเข้ารับการตรวจเลือกรวมทั้งผู้ปกครองโดยเน้นย้ำค่ะว่าการตรวจเลือกเป็นไปด้วยความซื่อสัตย์สุจริตปฏิบัติตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับข้อสั่งการและตามแนวทางการตรวจเลือกที่กองทัพบกกำหนดค่ะ การตรวจเลือกทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการประจำปี 2568 ของอำเภอเมืองขอนแก่นกำหนดตรวจเลือกระหว่างวันที่ 4 ถึง 10 เมษายนค่ะมีผู้ที่เข้าเกณฑ์เข้ารับการตรวจเลือกทั้งหมด 282 นายค่ะ ช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้าจะพาไปชมบรรยากาศการจัดงานเตรียมจัดงานสงกรานต์นะคะที่จังหวัดหนองบัวลำพูครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาค่ะ